โอเค สวัสดีครับผม ก็วันนี้ผมจะมา ทำการฝึก Gymkhana กันนิดๆหน่อยๆนะครับผม พอดีว่า อยู่ๆก็อยากเล่น Gymkhana ขึ้นมานะครับ ก็ด่านที่ผมจะเล่นเนี่ยจะเป็นด่านของ DJS นะครับผม เขาได้ทำด่าน Gymkhana เอาไว้ แต่ว่ารถผมจะไม่ได้ใช้รถเหมือนเขานะครับ เขาจะใช้ Ford Focus อีกตัวหนึ่งนะ อันนี้ผมรถคันนี้ผมใช้เป็นตัว DLC แล้วก็แต่งมานิดๆหน่อยๆนะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยดีกว่า ดูกันซิว่า ฝีมือการขับ Gymkhana ของผมจะเป็นยังไงนะ ไปด่านก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ออกมาจากตรงโกดังรถไฟสักหน่อย นี่แล้วก็ไปที่ Solo Event Custom Event นะครับ โอเค เมื่อเข้าหน้า Custom Event แล้วเราก็มาตรง Search นะครับผม แล้วก็ Title เขียนมาเลยครับ Gymkhana โอเค ค้นหาครับผม นะ มาละ แต่ว่าแมปมีคนสร้างไว้เยอะแยะเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจแล้วว่าต้นฉบับเขาอยู่ไหนนะ แต่ก็ เอาเป็นว่า เล่นอันไหนก็ได้นะครับ ผมลองมาหมดแล้ว แต่ว่า ยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะเซียนขนาดนั้นนะ ก็ลองดูครับ โอเค ผมเลือกอันแรกเลยนะ จัดไป มา เริ่มเลยนะครับ ผมจะทำ challenge ตัวเองด้วยนะ ด้วยการที่ จะไม่ทำให้เสีย skill point นะครับ จะพยายามไม่ทำให้เสียนะ อุ้ย นึกว่าจะพ้น โอเคโค้งแรก ขอแบบนี้มันเอ้ย เลย โค้งแรกก็ไปซะแล้ว โอเคเอาใหม่ใหม่ ขนาดผมซ้อมมือมาแล้วนะ แต่ก็ยังถือว่ายากอยู่ ผมอาจจะไม่ได้เล่นตามต้นฉบับเลยนะ เพราะว่ามันยากมาก เป็นไง โอเค ได้อยู่ ไปเรื่อยไปเรื่อย ชื่อ ตรงนี้ต้องวน ต้องวน ต้องวน ทางไหนวะ ลืม โอเค ด้านหน้า จริงๆต้องตีโค้งกว้างหน่อยนะ แต่ผม หาเส้นชัยไม่เจอ เอาด้านหลัง รอบแรกยับมาก ตรงไหนอะ ตรงนู้นเลยเหรอ ชื่อ เอ้า เรามาผิด checkpoint ปะโถมันต้องเข้าวันนี้ก่อน อะไรวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไร รอบแรกฮะ รอบแรกยัง เลย ได้ไหมวะ ได้อยู่แหละ อุ้ยบอท มันมาถึงแล้ว ผมลืมเปลี่ยนบอท ลืมเปลี่ยนระดับบอท โอ เค เราขับช้าไปด้วยแหละ โห ใครจะเล่นตามนี้ต้องฝึก มาดีๆเลยนะ ค่อนข้างยาก เอ้า โอ้ จอยผม disconnect เองซะงั้น โอเคไม่เป็นไร ไปต่อครับ น่าจะขึ้นบน ชื่อ อาจจะดูไม่เท่ไม่สวยกันไงก็ <laughs> คิดซะว่าผมฝึกเล่นแล้วกันนะ ทางไหนวะ อย่าชน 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 โอเค ได้อยู่ ลงใช่ไหม อย่าตก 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 โอเค ผมไม่จำเส้นทางไม่ได้แล้ว ต้องเล่นบ่อยๆ ทางไหนวะ เอา <laughs> ทางนู้น ปะโถเอ้ย แย่แล้ว บอทเริ่มตามทันแล้ว เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนบอทก่อน ตรงนี้กระโดดใช่ไหม อย่าชน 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 โอเค โอ้ เลย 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 ทางไหนวะ <laughs> หลง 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 โอเค ยากอยู่นะเนี่ย ผม เล่นเป็นครั้งที่3เองมั้งด่านนี้ ค่อยๆครับ รู้สึกว่าจะจบแล้ว โอ้ย ไม่ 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 โอเค ได้อยู่ <laughs> ยังพอได้อยู่นะ คิดว่า โอ้ยแต่สกอร์ไม่ถึงแสน มาเดี๋ยวผมขอแก้มืออีกรอบ โอเครอบนี้ผมต้องไปลดระดับลดระดับบอทหน่อยนะ พอรู้สึกว่าตั้งยากไปแล้วบอทมันจะตามเราทัน มันจะเกะกะเราไม่ใช่หรอก โอเคไป รอบนี้ น่าจะจำทางได้ โค้งแรกที่เราพลาด รอบนี้เราจะไม่พลาด ไม่โอ้โถย มันต้องเข้าโค้งยังไงวะ โอเค ไม่เป็นไร ค่อยมาแก้มือที่หลัง ชิบ โค้งนี้เน้นสวยก่อนนะ โอ้ยได้อยู่ โค้งตรงนี้เราจะ ทำดีๆฮะ ไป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  โอ้โหไม่พ้นรอบ ตรงนี้ยังไงต่อเนี่ย โอเคอยู่ทางนู้นเอ้ยมันต้องเข้าทางนี้สิ <laughs> โอเค แถได้อยู่อะ ชืบ โอเคโอเค ชืบเอ้าไม่ใช่รูนี้เหรอ เอ้า แย่แล้วโอ้ชนอีก อ่ะโอเคเอาเข้าไป ไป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  ชืบ โอเค ตรงนี้ทางขึ้นครับต้องค่อยๆเหยียบ อย่าตกอย่าตกอย่าตก แจ๋ว ชืยชนนิดหน่อย ตรงนี้ลง ชึบ โอ้โห ทำไม่สวยนี่ยากเหมือนกันเนี่ยยังไงเนี่ยโอเค โอ้ย ไม่พ้น ไม่เป็นไรครับได้อยู่ <laughs> ยากเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยแรงไปหรือเปล่าเนี่ยแรงไปหรือเปล่าโอเคได้อยู่ โอ้โหชนมาโถเอ้ยแรงม้าเหมือนจะน้อยไปอ่ะโอ้อะไรดีอ่ะพลาดตอนท้าย ไปผมขออีกรอบ ขอแก้มือ โอเคมาโค้งแรก ชีบ <laughs> อาจจะดูไม่สวย แต่ก็น่าจะได้อยู่ โอเค จุดนี้ฮะ ยาวไปยาวไปยาวไป โอ้ย ถ้าไม่ชนนะ ชีบ ของตรงนี้โอ้โห ชนในพวกเศษทำให้รถช้าเลยเอ้าโอเคสกอร์ไม่โดนตัดนะครับทางไหนวะ โอเค จำทางไม่ค่อยได้ ขนาดด่านสั้นๆนั้นเนี่ย ชืบโอเค ชืบ เข้าตรงนี้โอเค เลยโอ้โห ผมว่ารถผมอาจจะต้องไปจูนอีกสักหน่อย ซึ่งบอกเลยว่าเล่นด่านนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย โอเคตรงนี้ขึ้น ชืบอย่าตกอย่าตกโอ้โถ รถมันไหลจริงๆ โอเค อะไรวะเนี่ย โอ้ ยากเหมือนกันนะเนี่ยชืบ เฮ้ย โอเคลง ชืบ โอเคได้อยู่ฮะ ชืบ สวยสวยโอเค ไม่มีอะไรยากครับ ไปต่อ ดิฟ โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ดิฟออก โอ้ โอ้ไม่ หักมากไปโอ้โหไม่พ้นอีก เอาโอเค จบ หมดตรงนี้ก็หมดแล้ว โอ้ จริงผมว่า อาจจะต้องไปฝึก การเข้าโค้งฝึกอะไรอีกเยอะเลยนะ แค่นี้นี่มันไม่ได้หรอก ก็ ประมาณนี้แล้วกันผมมา เล่นให้เพื่อนๆดูว่ายังมี map อะไรแบบนี้อยู่นะครับสำหรับใครที่เป็นสาย Gymkhana หรือชอบขับรถแบบ Gymkhana ก็ลองมาเล่นดูนะ ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่หรอกแต่ว่าอาจจะต้องหารถดีๆมาใช้นะครับรถที่ผมใช้มันไม่ค่อย เหมาะแต่ว่า <laughs> ก็อยากลองดูนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ มา เขาเรียกว่าไงอ่ะผมมาเล่น มาเปิด map ให้เพื่อนๆดูนะว่ายังมี map อะไรแบบนี้อยู่ วิธีการหาหรือเข้า map นี้ก็ตามที่ผมบอกเลยนะ ยังไงสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ